ตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางมอเตอร์เวย์ถนนหมายเลข 7 นะ มุ่งหน้าไปจะเป็นชลบุรีพัทยานะ คลิปนี้จะพาไปดูบรรยากาศของแคมป์นะ แคมป์ที่อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพไม่ไกลเลยนะ ระยะทางแค่100เศษๆนะ ที่บ้านช่องมะเฟืองนะ บ้านช่องมะเฟืองนี้เขาอยู่ที่ตำบลหนองรี อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะ ซึ่งก็เป็น ที่ที่คนนิยมมาตั้งแคมป์นะ เพราะว่าบรรยากาศนี้จะมีทั้งภูเขามีทั้ง น้ำนะ ใช้ทางออกที่จะไปยังอำเภอบ้านบึง อำเภอแกลงนะ ถนนหมายเลข 7 นะ มอเตอร์เวย์สายใหม่นะ อีก 1 กิโลก็จะถึงจุดพักรถหนองรีนะ ตรงจุดนี้ห่างจากจุดพักรถบางปะกง 1 ที่มี ของขายของกินเยอะๆนะ ประมาณ 20 กว่าโลนะ ซึ่งเราผ่านมาแล้ว เดี๋ยวเราจะออกตรงชลบุรีบ้านบึงนะ เรามาในช่วงวันหยุดยาวนะ ช่วงนี้มีวันหยุดยาววันแม่นะ เรามาในวันเสาร์ที่ 9 เดือนสิงหาคมปี 68 นะ หยุดยาว 9 10 11 12 นะ 4 วันนะ ก็เส้นทางท่องเที่ยวหรือว่าที่เที่ยวต่างๆ ถ้าเป็นวันหยุดยาวก็ คนเที่ยวเยอะนะ ก็ที่พักอะไรต่างๆก็จะมี เต็มเยอะแยะเลยนะ คราวนี้เรา ไม่อยากเดินทางไกลนะ หยุดยาวคนเดินทางเยอะนะ เราก็จะ มารีวิวให้ดูที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะ เดี๋ยวเราจะเข้าซ้าย ไปตามเส้นทาง ของอำเภอบ้านบึงนะ ขวาไปชลบุรีนะ พาไปเที่ยวบ้านช่องมะเฟืองนะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เรารู้จักตรงนี้นะ บ้านบึง 8 กิโล ประมาณสักน่าจะ 2 กิโลกว่าๆแล้วก็จะกลับรถนะ ตรงไปจะเป็นบ้านบึงเป็นอำเภอแกลงนะ ถ้าไปแกลงก็ประมาณ 90 กิโลเลยนะ สำหรับคนที่จะวิ่งทางราบนะ ไม่ขึ้นด่วนนะ ไม่ขึ้นมอเตอร์เวย์นะ เดี๋ยวเราจะกลับรถตรงนี้นะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นปตท.จิฟฟี่ แล้วก็ปั๊มเชลนะ เมื่อกลับรถมาแล้วนะ ผ่านปตท.จิฟฟี่นะ แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้นะ เนี่ยที่มีป้ายเขียนวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมนะ ซอยที่ 23 นะ ตรงเข้ามานะจะเห็นด้านหน้าเราจะเป็นวิวภูเขานะ ซ้ายขวา ก็จะ มองเห็นเป็นบ้านคน เป็นชุมชนนะ ตรงไปด้านหน้าก็เป็นภูเขานะ ให้ดูบรรยากาศขับช้าๆให้ดูบรรยากาศนะ เนี่ยเห็นป้ายเขาขึ้นมาช่องมะเฟือง1นะเป็นซอยนะ ถ้าช่วงเช้าๆนี้ก็คงจะได้เห็นบรรยากาศดีๆนะเนี่ยมีป้ายบอกไว้ตรงบริเวณนี้เรียกว่าบ้านช่องมะเฟืองแล้วแหละนะ เพราะว่าตามซอยเขาจะมีป้ายติดไว้นะ ก็เป็นบ้านเรือนเป็นชุมชนที่อยู่ห่างๆกันนะ สำหรับคนที่มีเวลาน้อยๆนะ ไม่อยากเดินทางไกลๆนะก็ลอง ตามรอยมาเลยนะ ครั้งแรกของเราเหมือนกันนะกับการ มานอนพักที่ อำเภอเมืองชลบุรีตรงจุดนี้นะบ้านช่องมะเฟืองตำบลหนองรีนะ เนี่ยพอเราขับลึกๆเข้ามานะจะเจอด้านหน้าเราเนี่ยใกล้กับภูเขาเลยนะ มีภูเขาอยู่ข้างหน้านะ ร้านกาแฟร้านค้าริมทางก็พอมีนะฮะ ตรงด้านหน้านี้จะเป็นวัดช่องมะเฟืองนะ ตรงนี้สวยๆเลยนะวิว วัดช่องมะเฟือง ส่วนเราก็ขับตรงไป ก่อนนะ เป็นวัดที่อยู่ริมเขา เชิงเขาเลยนะ วัดช่องมะเฟืองเนี่ย ถ้าช่วงเช้าๆนะ บรรยากาศ น่าจะดีมากๆเลยนะตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาก่อนนะ บราเธอร์แคมป์ ชลบุรีนะ ตำบลหนองรี อำเภอเมือง ขวามือนี่มีร้านอาหารด้วยนะเนี่ย เปิดด้วยนะ ใครที่เข้ามาแล้ว อยากมารับประทานอาหารนะ ขวามือมีร้านอาหารนะ แดดแรงมากนะ ตอนนี้ที่เรา ขับรถอยู่นี้เวลาก็ บ่าย 2 โมงกว่าๆนะ แดดจัดๆเลยนะ ในวันเสาร์ที่ 9 สิงหาคมปี 68 นะ ตรงไปเป็นบ้านหนองข้างคอก อ่างเก็บน้ำช่องมะเฟืองจะเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะ ตรงที่เป็นอ่างเก็บน้ำบ้านช่องม มะเฟืองนะ บราเธอร์แคมป์ ก็จะเห็นป้าย ที่เป็นป้ายที่พักขึ้นมาแล้วนะ บริเวณแถบนี้ก็จะเป็นที่พัก เป็นรีสอร์ทแต่อาจจะมีไม่เยอะนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแคมป์นะ แคมป์เทลตรงไป ขวามือชลบุรีเมาน์เทนตรงนี้ก็เป็นแคมป์นะฮะ ขวามือตรงหน้าเราเนี่ย
ที่แรกที่จะพาแวะชมบนถนนบ้านช่องมะเฟืองนะ ที่จอดรถกว้างขวางเลยนะ ชลบุรีเมาน์เทน ซ้ายมือจะเป็นร้านอาหารนะ
เป็นส่วนของบ้านพักนะของชลบุรีเมาน์เทน ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินแล้วก็เป็นร้านค้านะ ก็มีทั้งเต็นท์มีทั้งกระโจมนะ กับวิวบรรยากาศสวยๆนะ เนี่ยก็เป็นริมน้ำนะ
โซนกางเต็นท์ก็จะแบ่ง เป็นแบบ ล็อกมีทั้งบนและล่าง แล้วก็มีทั้งติดริมน้ำเนี่ย มาถ่ายให้ดูนะบรรยากาศของชลบุรีเมาน์เทน เนี่ยอันนี้เป็นบ้านแบบโดม บ้านแบบกระโจมนะ ส่วนจุดนี้เป็นจุด ชมวิวนะ สวยๆ มีสะพาน มีโป๊ะนะยื่นลงไปในน้ำ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ สำหรับคนที่พักเต็นท์แล้วก็กระโจมนะ มีเรือคายักให้พายนะ แต่ต้องสวมชูชีพนะ ชมวิวแบบ เต็มๆเลยนะ ตรงนี้จุดนี้ ตรงข้ามกันตรงโน้นนะจะเป็นบราเธอร์แคมป์นะ โอเคเดี๋ยวเดินทางไปต่อนะ เดี๋ยวจะพาดูเส้นทาง ไปจนสุดเส้นทางของบ้านช่องมะเฟืองนะ
บราเธอร์แคมป์เลยชลบุรีเมาน์เทนนะ บราเธอร์แคมป์ เนี่ย โหวิวดีมากนะ ขับรถเข้ามาแบบ เหมือนแบบไม่ใช่ชลบุรีเลยอะ
บราเธอร์แคมป์ชลบุรี ตรงจุดนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์ ไม่มีร้านอาหารนะ มีที่พัก มีจุดกางเต็นท์ แล้วก็มีร้านค้าเล็กๆ อยู่ในแคมป์นะ ค่ากางเต็นท์ที่นี่จะ 250 บาทต่อคนนะ บ้านพักเขาก็มีนะ บ้านพักจะมีแบบเป็นแบบกระโจมแล้วก็แบบเป็นหลัง ถ้าแบบเป็นกระโจมจะราคา 1,400 บาท ไม่มีห้องน้ำในตัวนะ ห้องน้ำที่นี่สะอาดนะ บราเธอร์แคมป์เนี่ย ลมดีๆเลยนะ สามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยนะ แต่ต้องสวมชูชีพนะ บรรยากาศเดียวกันเลยนะ บราเธอร์แคมป์กับเมาน์เทนชลบุรีที่เมื่อกี้นี้เข้าไปถ่ายให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปต่อนะ พาไปดูบริเวณถนนที่ไปจนสุดทางบ้านช่องมะเฟืองนะ ว่ามีที่เที่ยวอะไรบ้างนะ
เดี๋ยวจากบราเธอร์แคมป์ตรงขึ้นไปดูว่าจะสุดไปตรงไหนนะ บรรยากาศแคมป์แถวแถวบ้านช่องมะเฟืองเนี่ย ที่เราผ่านมานะ เราจะเจอกับ Mountain Camp ก่อนที่จะถึง บราเธอร์แคมป์แล้วเราขับตรงขึ้นไปนะ บรรยากาศดีมากนะ ตรงนี้จะมีที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะ ที่ปฏิบัติธรรมฉันทวารีนะ ขับมาให้ดูวิวนะ ด้านหน้าของเราจะเป็นรีสอร์ทนะ ริมเขารีสอร์ทชลบุรีนะ เนี่ยขวามือเราเนี่ย ริมเขารีสอร์ทเขาจะมีร้านอาหารด้วยนะ ขับชมวิวช้าๆนะ ซ้ายมือของเราเมื่อกี้นี้จะเป็นช่องมะเฟืองแคมปิ้งนะ บรรยากาศของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแคมป์นะ ซ้ายมือมีร้านขายของนะ มีร้านขายของชำเนี่ย ก็ใครที่มาตั้งแคมป์ก็ขับเลยออกมาจากแคมป์ที่พักก็จะเจอนะ หรือว่าระหว่างทางไปแคมป์ที่พักก็จะเจอกับร้านค้านะ เดี๋ยวเราพาตรงไปดูเรื่อยๆนะ พาไปดู ขับไปจนสุดทางดูนะ ซ้ายมือจะเป็นวัดป่าอัมพวัน หน่วยพิทักษ์ป่าช่องมะเฟืองนะ ทางไปฝายน้ำช่องมะเฟือง ตรงนี้นะ โอเคเราจะไปดูนะ ฝายน้ำช่องมะเฟือง ตราบใดที่ยังมีถนนไปนะ เดี๋ยวเราพาไปขับไปดูเรื่อยๆนะ ยิ่งขับเข้ามายิ่งใกล้ภูเขาเข้าไปนะ และตอนนี้ก็เวลา ตอนนี้เวลา จะ4 โมงเย็นแล้วนะ ก็บรรยากาศก็แดดก็เริ่มหุบตัวลงไปนะ เพราะว่าอยู่ใกล้บริเวณภูเขานะ ตรงนี้ก็เป็นแคมป์นะ สวนกลางเต็นท์แคมป์ ตาลีแคมป์นะ มีที่จอดรถ แต่มองไป ยังไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้มีที่มีอาหารปลาขายนะ ร้านค้านะ เป็นร้านขายของชำนะ ขับเข้ามาก็ใกล้เขตภูเขา มีร้านครัวริมฝายนะ อ๋อ สิ้นสุดแล้วนะ สิ้นสุดตรงนี้จะเป็นฝาย น่าจะสิ้นสุดแล้วเนี่ย เขาจะเขียนไว้ฝายน้ำล้นบ้านช่องมะเฟือง ตรงไปก็จะมีร้านค้าร้านอาหารนะ แคมป์เทลคาเฟ่นะ แคมป์เทลนี้เขาจะเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็เป็นลานกางเต็นท์
เราขับรถย้อนออกมาจากฝายน้ำล้นนะ ที่สุดท้ายนะ ที่จะพาท่องเที่ยวในบ้านช่องมะเฟืองนะ
ถนนทางเข้านะ
ไม่ได้เก็บบรรยากาศของฝายน้ำล้นให้ดูเลยนะ เมื่อกี้นี้ แต่ว่าตรงนั้นนะเขาจะมีที่ให้อาหารปลา แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารนะ
บราเธอร์แคมป์กับแคมป์เทลเขาอยู่ห่างกันประมาณเกือบ2 กิโลเมตรนะ ด้านขวาก็มีแคมป์นะเมื่อกี้นี้
เบี่ยงขวาเล็กน้อย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้วนะ แคมป์เทล เป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็ลานกางเต็นท์นะ ที่จอดรถกว้างขวางเลยนะ
เราพามาดูบรรยากาศนะเผื่อเป็นทางเลือกนะให้กับ คนที่มาท่องเที่ยวนะ อันนี้เป็นแคมป์ที่เขาทำไว้แบบโชว์ให้ถ่ายรูปนะ เนี่ยมุมถ่ายรูปเยอะอยู่นะ บรรยากาศดีเลยอะ ที่นี่เขามีดนตรีสดด้วยนะ ที่นั่งกลางน้ำ เนี่ยวิวดีมากเลยนะ ตรงด้านในคาเฟ่จะเป็นห้องแอร์นะเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะ ค่ะเพิ่มหวานมันให้หน่อย เป็นร้านที่กว้างมากๆเลยนะ ที่นั่งเยอะด้วย แล้วก็ที่สำคัญร้านอาหารเขาเปิดเช้านะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็เป็นแบบ ทำแบบเก๋ดีนะ พื้นที่เฉพาะผู้มากางเต็นท์ งดใช้เสียง 5 ทุ่มนะอันนี้เป็นพื้นที่ของคน ที่มากางเต็นท์นะมีโดมมีที่พักด้วยนะ ก็แยกสัดส่วนไว้ ดีนะพื้นที่ของ โซนที่เป็นอาหารแล้วก็พื้นที่ของลานกางเต็นท์เนี่ย เดินเข้าไปแบบ กางเต็นท์รอบๆก็จะมีน้ำมีภูเขา ค่ากางเต็นท์250 บาทต่อคนนะทุกที่นะ โอเคนะใครที่สนใจนะอยากจะมา กางเต็นท์ นอนที่แถวแถว ชลบุรีนะบรรยากาศดีๆบรรยากาศ วิวภูเขาและแม่น้ำนะก็ลองแวะมานะที่ ตำบลหนองรีบ้านช่องมะเฟืองนะตรงนี้คือบ้านช่องมะเฟือง ตำบลหนองรีเป็นทางเลือกนะจุดกางเต็นท์บ้านช่องมะเฟืองตรงนี้คือแคมป์เทลนะมีทั้งร้านอาหารแล้วก็ลานกางเต็นท์แล้วก็ที่พักนะใครสนใจก็ลองแวะมานะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ